สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านดิฉันโค้ชปลื้มนะคะมาพร้อมกับเรื่องราวดีๆที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวความฝันมาฝากค่ะหลายคนก็คงมีความฝันตั้งเป้าหมายอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะในเรื่องใดก็ตามแต่นะคะล้วนแล้วแต่ดีหมดเลยนะคะแต่จะมีบางคนนะคะที่ไม่กล้าฝันไม่กล้าคิดไม่กล้าที่จะคิดฝันนะคะไม่กล้าตั้งเป้าหมายเนาะนะคะก็เรียกได้ว่า สิ่งเหล่านั้นนะคะเกิดจากสาเหตุก็คือการที่ไม่มีความเชื่อนะคะว่าตัวเองจะสามารถทำได้นะคะไม่มีความเชื่อว่าสิ่งนั้นจะเป็นไปได้เนาะถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็คงไม่กล้าฝันอย่างแน่นอนนะคะแล้วสิ่งสำคัญก็คือการที่คุณทำแบบนั้นคือการที่คุณดูถูกตัวเองนะคะเพราะฉะนั้น อย่าดูถูกความฝันของตัวเองเด็ดขาดนะคะเพราะว่ามันสำคัญมาก การที่เราไม่มีความฝันไม่มีเป้าหมายเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเรามันขาดพลังนะคะ ในความเป็นจริงแล้วอ่ะนะคะบางคนคืออาจจะทำอยู่แล้วแต่ไม่เข้าใจว่าแล้วก็ไม่ อาจจะไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมันถูกเรียกว่าความฝันและเป้าหมายนะคะเนาะแต่ว่าการที่เรานะคะมีความฝันมีเป้าหมายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะนำพาเราไปในทิศทางนะคะทิศทางที่เราต้องการ นะคะทิศทางที่เราต้องการจะไปนั่นเองนะคะแต่หลายคนนะคะรู้นะคะแล้วก็ต้องการว่าเราอยากประสบความสำเร็จนะเราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะนะคะแต่ว่าเมื่อประเมินแล้วคำว่าประเมินคือการที่ หันพิจารณาดูตัวเราเองไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบต้นทุนที่มีนะคะรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะ ก็เลยไม่กล้าที่จะฝันนะคะไม่กล้าคิดไม่กล้าฝันแล้วก็สุดท้ายก็ไม่เกิดการลงมือทำความฝันนั้นก็เลยไม่เกิดขึ้นนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นอยากจะแนะนำว่า หยุดดูถูกตัวเองค่ะนะคะแล้วก็จงกล้าที่จะฝันนะคะอย่าไปสนใจความจริงตรงหน้า ความจริงตรงหน้าเราอาจจะเป็นคนไม่เก่งนะคะไม่มีต้นทุนไม่มีความพร้อมใดๆเลยนะคะหรือไม่สามารถที่จะทำสิ่งนั้นได้นะคะเพราะว่า ขาดต้นทุนในหลายๆอย่างนะคะเพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งไปมองตรงนั้นนะคะอันดับแรกให้เรากล้าก่อนกล้าที่จะตัดสินใจนะคะว่าเราอยากได้สิ่งนี้เราปรารถนาสิ่งนี้เราต้องการประสบความสำเร็จแบบนี้เราต้องการชีวิตแบบนี้นะคะเราต้องกล้าฝันก่อนนะคะที่เหลือนะคะมันคือการที่เราจะต้องพยายามนะคะหรือทำบางสิ่งบางอย่างให้องค์ประกอบนั้นมันเกิดขึ้นเช่นเราไม่มีความรู้เราก็เรียนรู้นะคะฝึกฝนจนสามารถเราทำได้นะคะแล้วก็เรามีหน้าที่สร้างองค์ประกอบเหล่านั้นให้มันเกิดขึ้นเพื่อให้ความฝันของเราเป็นจริงนะคะ เราไม่ควรจะไปตัดสินแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยนะคะ แล้วใช้เหตุผลเหล่านั้นในการที่จะบอกว่าเราไม่สามารถทำได้นะคะ แต่คุณไม่ทำในสิ่งที่คุณควรทำคือการที่เปลี่ยนแปลงตัวเองเรียนรู้พัฒนาฝึกฝนนะคะ แล้วก็ลงมือทำเพื่อให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นต่างหากนะคะ นั่นคือสิ่งที่ควรทำเนาะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยนะคะ หยุดดูถูกตัวเองนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็จงกล้าฝัน เพราะทุกๆความฝันเป็นไปได้นะคะ เราทุกคนเกิดมา บนโลกใบนี้นะคะ พร้อมศักยภาพที่ยิ่งใหญ่เท่าเทียมกันทุกคนนะคะ บอกได้เลยว่าทุกคนนะคะ ทุกคนมีศักยภาพนั้นอยู่ในตัวมาตั้งแต่เกิดนะคะ อันนี้ก็หลายคนอาจจะยังไม่รู้และอาจจะยังไม่เชื่อนะคะ ขอให้เชื่อเลยนะคะว่าสิ่งนั้นมันเป็นจริงเนาะ ทุกคนมีศักยภาพนั้นมาตั้งแต่ต้นนะคะ แต่องค์ประกอบที่เราได้มาอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนชีวิต สิ่งที่เราได้อยู่ในชีวิตเราแต่ละคนไม่เท่ากันหรอกค่ะ แต่สิ่งที่เรามีกันทุกคนก็คือศักยภาพที่มันยิ่งใหญ่อยู่ในตัวเรานะคะ แต่เราทุกคนมีหน้าที่ค้นหาศักยภาพนั้นด้วยตัวเราเอง ผ่านการลงมือทำ ผ่านการเผชิญเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเรานะคะ แล้วเราให้เราสังเกตและพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วยกระดับตัวเองจากปัญหาอุปสรรคหรือเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตเรา แล้วเอาสิ่งเหล่านั้นไปเป็นประสบการณ์นะคะ ในการที่เราจะ พาตัวเองไปสู่ในจุดที่ดีขึ้นดีขึ้นในชีวิตต่างหากนะคะ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบในชีวิตคนเราไม่เหมือนกันนะคะ สิ่งที่เราได้มาเท่ากันก็คือสิทธิ์ที่เราสามารถประสบความสำเร็จกันได้ทุกคนนะคะ ขอให้เชื่อแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ หยุดดูถูกตัวเองแล้วกล้าที่จะฝันใฝ่ ฝันถึงความต้องการความปรารถนาเป้าหมายความสำเร็จของตัวเองนะคะ แล้วก็เชื่อว่ามันเป็นไปได้นะคะ แล้วคุณจะเกิดการลงมือทำนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยพลังที่จะสามารถขับเคลื่อนให้เราไปสู่เป้าหมายนั้นได้อย่างแน่นอนนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ